ตำยกครกนะครับ วัดหน้าพระเมรุจังหวัดอยุธยานะครับ
ก่อนรับชมวิดีโอกรุณากด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับน้ากบลบกับปลานะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไป ทานส้มตำร้านเปิดใหม่นะครับ ที่บริเวณใกล้กับวัดหน้าพระเมรุนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับลานจอดรถอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ให้เดินลงมาตาม ถนนนี้นะครับ แล้วก็จะเจอบ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่อยู่ริมน้ำนะครับ บ้านหลังนี้นะครับเป็น signature ของ น้ำท่วมอยุธยาเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ปรับปรุงเป็นร้านส้มตำแล้วนะครับ มีชื่อว่าตำยกครกนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ครับสำหรับ บ้านหลังนี้นะครับ modify เป็นร้านส้มตำนะครับ ก็จะแบ่งเป็น2โซนครับ โซนชั้นล่างนะครับ ก็จะมีโต๊ะนั่งริมน้ำนะครับ ก็จะมีชั้นล่างนะครับ ประกอบไปด้วย โต๊ะนั่งทานริมน้ำนะครับ4โต๊ะด้วยกันนะครับ อันนี้คือบรรยากาศของเมืองอยุธยานะครับ นี่นะครับร้านส้มตำอยู่ติดคลองเมืองอยุธยาเลยนะตรงด้านหน้าจะเป็นสะพานข้ามวัดหน้าพระเมรุนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็อันนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับสำหรับมาถ่ายรูปกันนะครับ ส่วนชั้นบนก็มีอีกหนึ่งที่นะครับสำหรับมาทานส้มตำ บริเวณชั้นสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับให้ขึ้นบริเวณ ด้านล่างหรือด้านนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่คือร้านส้มตำเปิดใหม่นะครับ บรรยากาศทั่วไปนะครับ โอเคแวะมาทานส้มตำได้นะครับส้มตำ ตำยกครกนะครับ วัดหน้าพระเมรุจังหวัดอยุธยานะครับ